สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แจ่มใสแชนแนลค่ะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เรื่องสุขภาพ เคล็ดลับต่างๆในการใช้ชีวิต เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพแข็งแรง อยู่กินของอร่อยไปได้อีกนานๆ มาฝากกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรโกโก้ผสมขิง ลดน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิตสูง ที่หมอญี่ปุ่นแนะนำค่ะหนึ่งในเครื่องดื่มที่คุณหมอชาวญี่ปุ่นแนะนำว่า ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ในการช่วยต่อสู้โรคต่างๆ และทำให้หลอดเลือดมีความอ่อนเยาว์ถึง 20-40 ปี คือเครื่องดื่มโกโก้ผสมขิง มารู้ประโยชน์ของเครื่องดื่มชนิดนี้ และวิธีการเตรียมแบบง่ายๆกันค่ะ ศาสตราจารย์คานามิ ฮิรายานากิ หัวหน้าสถาบันวิจัยอาหารและยาในญี่ปุ่น และผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยเรื่องขิง ได้เขียนหนังสือแนะนำให้คนญี่ปุ่นหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง จากคุณค่ายกกำลังสองของขิงและโกโก้ ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ช่วยให้การไหลเวียนเลือดดี ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล จึงช่วยควบคุมความดันโลหิตได้ดี นอกจากนี้ ขิงยังมีสรรพคุณในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี การรับประทานขิงสดและขิงปรุงสุกจะมีข้อดีที่แตกต่างกัน คือ ขิงสดอุดมไปด้วยสารสำคัญที่ชื่อจิงเจออล ซึ่งมีคุณสมบัติสำคัญในการช่วยขยายหลอดเลือดที่บริเวณใต้ผิวหนัง ส่งผลให้ร่างกายอบอุ่น และสารชนิดนี้ยังช่วยต้านการอักเสบของเนื้อเยื่อในร่างกายและหลอดเลือด ส่งผลในการช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ได้ดี แต่เมื่อให้ความร้อนหรือปรุงสุก สารจิงเจออลในขิงจะเปลี่ยนเป็นโชกะออล ซึ่งมีสรรพคุณช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง และมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ซึ่งช่วยป้องกันโรคมะเร็งและช่วยชะลอความแก่ได้ดีค่ะ แต่แม้ขิงจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็เป็นไปได้ยากที่จะดื่มในทุกวัน อาจารย์ฮิรายนายากิ ได้แนะนำวิธีการรับประทานขิงในทุกวัน คือการดื่มพร้อมกับโกโก้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มสรรพคุณที่ดีให้แก่ร่างกาย เนื่องจากโกโก้มีโปรตีน ไขมัน เส้นใยอาหาร โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และวิตามินบีรวม ซึ่งมีสรรพคุณในการป้องกันและบรรเทาความดันโลหิตสูง ป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็ง โรคโลหิตจาง และอาการท้องผูก นอกจากนี้สารโพลีฟีนอลที่มีมากอยู่ในโกโก้ จะช่วยป้องกันความดันโลหิตสูง และช่วยเพิ่มความจำในผู้ใหญ่ด้วย จากงานวิจัยนะคะ พบว่าสรรพคุณร่วมกันของขิงและโกโก้ ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของคนญี่ปุ่นจากโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง และโรคสมองเสื่อมได้ อีกทั้งยังมีผลดีต่อสุขภาพในด้านต่างๆ ได้แก่ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต ลดอายุของหลอดเลือดได้ 20-40 ปี ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยลดและควบคุมน้ำหนัก และลดอาการหนาวได้ดีอีกด้วย และสำหรับวิธีการเตรียมเครื่องดื่มโกโก้ผสมขิง เพื่อการป้องกันและต่อสู้กับโรค วัตถุดิบคือผงโกโก้บริสุทธิ์ไม่ใส่น้ำตาล 5 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนชาพูน ขิงขูด 5 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนชา น้ำร้อน 200 มิลลิลิตร สำหรับวิธีการชง ให้ขูดขิงเตรียมเอาไว้ นำโกโก้มาละลายในน้ำร้อน เติมน้ำร้อนลงไปเล็กน้อย และค่อยๆคนจนโกโก้ละลายเข้ากันดี แล้วจึงเติมน้ำร้อนที่เหลือลงไปคนให้เข้ากัน แล้วเติมขิงที่ขูดเตรียมลงไป คนให้เข้ากันดื่มได้ทันที หากต้องการให้ดื่มง่ายขึ้น ก็เพียงเติมน้ำผึ้งบริสุทธิ์ 1-2 ช้อนชาลงไป ดื่มวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น สำหรับวิธีการเตรียมขิงให้ง่ายต่อการรับประทาน เนื่องจากเปลือกขิงมีคุณค่าทางอาหารสูง หากใช้ขิงดิบจึงควรขูดขิงทั้งเปลือก โดยอาจจะนำขิงขูดใส่ลงไปในเครื่องดื่มโกโก้ได้ทันที หรือบีบเอาเฉพาะน้ำขิงใส่ลงไปก็ได้ แต่หากไม่มีขิงสด ก็ใช้ขิงผงที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเติมลงไปแทนได้ตามชอบ ทั้งนี้การขูดขิงทุกวันก็สร้างความยุ่งยาก วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆ ทำได้โดยเตรียมขิงขูดทีละเยอะๆ และแช่แข็งไว้ ซึ่งมีวิธีเตรียมที่ง่าย โดยนำขิงขูดประมาณ 1 ช้อนชา ใส่ลงในบล็อกสำหรับทำน้ำแข็ง เติมน้ำลงไปอีก 1 ช้อนชา คนให้เข้ากัน แล้วนำเข้าแช่ช่องแข็ง เวลารับประทานก็นำน้ำแข็งมาใส่ลงในโกโก้ร้อน รอจนน้ำแข็งละลาย แล้วนำมาดื่มได้ตามชอบค่ะ ในยุคสมัยนี้นะคะ คนจำนวนมากทำงานเครียด นอนน้อย ขาดการออกกำลังกาย เราจึงมีวิธีหาของอร่อยมาให้รับประทานกันได้ง่ายๆ และเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น โรคภัยก็เริ่มเข้ามาเบียดเบียน อาหารและเครื่องดื่มที่ดีสุขภาพ เป็นทางหนึ่งทางเลือกเพื่อคงความแข็งแรงของร่างกายไว้ ลองใช้เครื่องดื่มโกโก้ผสมขิง เพื่อป้องกันและต่อสู้กับอาการและโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำดูค่ะ และนี่คือเรื่องดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันได้นะคะ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ และก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่าน สำหรับวันนี้แจ่มใสแชนแนลขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ